ในคลิปนี้นะครับพี่ฟรีโตจะมาแกล้งพี่น้ำหวานด้วยการแปลงร่างเป็นงูโต๊ดนะครับก็คืองูนี้จะเป็นงูที่มาจากต่างดาวเองนะทุกคนคืองูตัวนี้คือมีพลังวิเศษนะครับทั้งพ่นลำแสงเลเซอร์ได้แล้วก็พ่นพิษนะครับแล้วก็งูตัวนี้ก็กินช้างกินเสือกินกินอะไรก็ไปดูในคลิปกันดีกว่าทุกคนคือกินไปเยอะมากนะครับอย่าลืมกดไลค์ดูคลิปไปเลยนะครับผมไปกันถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่
โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับสู่ช่อง
เฮ้ยทุกคนผมแอบในน้ำทุกคน
โฟกัสซี่เนาะตอนนี้อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นเองเนาะ
โอ้ยจะอ้วกทำเสียงอย่างงี้
ก็คือวันนี้นะคะ <coughs> ทุกคน <coughs> ก็คือหวานยังคงไม่สบายเหมือนเดิมค่ะทุกคนซึ่งช่องที่ทุกคนดูเนี่ยไม่ใช่ช่อง
แอม แอม
โฟกัสซี่นะคะก็คือช่องที่แบบว่าไม่สบายทุกๆสองนาทีนั่นเองค่ะทุกคนเฮ้ยหวานระเบื่อจริงๆสงสัยมันต้องแบบว่าไปสิงสถิตที่โรงพยาบาลแล้วมั้งทุกคนเพื่อจะได้หายดีเนี่ย
เฮ้ย ถ้าหวานไปโรงพยาบาลฟรีโต๊ดก็ไม่มีคลิปลงสิ
เฮ้ยก็นั่นแหละค่ะทุกคนวันนี้เรามาเอาชีวิตรอดกันเช่นเคยค่ะซึ่งเอ่อ เหมือนจะเป็นเกาะนะเป็นเกาะอุ้ยทุกคนมีสร้างเรือตรงนั้นด้วย
เกาะกาลาปากอส ผมจะขอเล่าคนก่อนแล้วกันนะครับทุกคน
นี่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  อุ้ยอุ้ยแต่ว่าโอ้มันอยู่กลางน้ำเลยแล้วก็มีปลาไหลไฟฟ้าตรงนั้นด้วย
เฮ้ยหวานเกือบเห็นนะถ้าหวานเดินมาแล้วหันหน้ามาคือหวานต้องเห็นแน่ๆเลยอ่ะ
โอ้เราลงไปเราจะตายไหมเนี่ยทุกคน
ก็นี่ผมจะมาแกล้งหวานนะครับด้วยการแปลงร่างเป็น
เอิมโอ้แล้วก็มีตรงนั้นอีกตัวหูนึ่ง
ง อนาคอนดาหรือว่างูยักษ์นั่นเอง
เออ เอิม มันจะมีกล่องไหมถ้ามีถ้าไปก็คุ้มอยู่หรอกแต่ถ้าไม่มีนี่สิเอาไงเดี๋ยวเรามาตัดไม้ลองแบบว่าทำของกันก่อนดีกว่า
อ๋อ
เผื่อเราต้องขุดตรงนั้นตรงนี้นะคะทุกคนซึ่งอ่าถ้าหวานพูดไม่รู้เรื่องหรือว่า
โอเค ผมจะขัดขวางไม่ให้ไม่ให้หวานไปที่เรือได้แล้วกันนะครับทุกคน
ติดขัดขัดหรือว่าแบบ อ่าคัดจมูกอะไรทุกคนแบบต้องขออภัยด้วยนะคะซึ่งหวานพยายามสุดๆแล้ว
แล้วพอหวานว่ายไปใกล้เรือนะครับเดี๋ยวผมจะเสกฉลามมานะครับเยอะๆเลย
เพื่อจะให้น้องๆแบบว่าฟังรู้เรื่องนะคะ
ตอนนี้ผมก็จะให้ยาหวานนะเป็นยา night vision นะกันนะครับทุกคนแล้วก็เป็นยาอ่า
<coughs> โปรดส่งหมอมารักษาฉันท
นี่คือยามองเห็นใต้น้ำนะครับแล้วก็ยาแบบสามารถีเอ่อ
อยู่แบบนี้มันแย่เกินไป
นี่ครับสามารถดำใต้น้ำได้นานๆนะต้องแปดนาทีแน่
ทุกคนแย่จริงที่ว่าจะกินยาแค่ไหนมันก็ไม่หายอ่ะโอ้ไหนก่อนเหลือไปทำบุญบาปอะไรมาเอ้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวให้ยานี่กับหวานแล้วกันนะครับ นี่หวานเอายานี่ไปแล้วกัน ถึงในชีวิตจริงจะรักษาไม่หายแต่ในเกมก็สามารถ
คือ เอ๊ะ
ใช้ยาพิเศษในการดำน้ำได้
มันคืออะไรอ่ะยาหายใจใต้น้ำเหรอ
เฮ้ยหวาน
อ้าวแล้วเราโยนทิ้งทำไมเนี่ย
โยนทิ้งน้ำบ้าอะไรเนี่ย
มันใช่ไหมอ่ะอ๋อยามองเห็นใต้น้ำหรือเปล่าเอ้ยแต่ว่าว่ามันน่าจะหายใจใต้น้ำได้ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจขอดูก่อน
นายจะโยนทิ้งน้ำบ้าอะไรเนี่ยเอาไป เอาไป
คืออันนี้ไง
ปลาไหลนี่มันจะกัดหวานไหมทุกคนผมจะวาง
<coughs> นี่ไงทุกคน
ลองวางเยอะๆ
เอ้าอุ้ยแต่อุ้ย มีฉลามตรงนั้น
ไม่เป็นไรตอนนี้ก็มีปลาไหลเหมือนกัน
ก็มีปลาไหลตรงนี้ เอิม เอางี้เราค่อยๆว่ายไปแล้วกันทุกคน
มีปลาไหลเหมือนกันปลาไหลอย่างเยอะไอ้ก่อน
ค่อยๆว่ายไปอู้เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเยอะขนาดนั้นเนี่ยเดี๋ยวนะทำไมปลาไหลมันเยอะขนาดนี้เนี่ยตอนลงมาไม่เห็นเยอะขนาดนี้เลยทุกคน
ผมจะรอผมจะเสกฉลามเยอะๆเลยทุกคน
หวานว่ายปลาไหลตัวแรกมันจะต้องเรียกพวกไหมแน่เลยทุกคน
ผมจะเสกฉลามเยอะๆเลยนะครับผมจะเสกฉลามเยอะๆเลยตอนนี้เรือเฝ้าสมบัติมีแต่ฉลามนะครับหวานยังจะว่ายมาอยู่หรือเปล่า
เอิม ค่อยๆว่ายไปแล้วกัน อืมค่อยๆว่ายไปมันไม่เห็นแล้วหรอก อุ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวนั่นมันอะเออ what the fuck นั่นมันโอ้โห
โอ้ยทุกคนช่วย
ทุกคนเยอะขนาดนี้แบบว่าเรา
โคตรเยอะครับ
หมายว่า
เดี๋ยวผมจะมาเสกเยอะๆเลย
เราเราต้องกลับแล้วแหละ <laughs> เพื่อรักษาชีวิตของตัวเองอะนะ
เสกให้เยอะๆเลย
ตอนแรกกำลังจะพูดอ้าโอ้โหทุกคนทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ย
หวานจะโดนกัดหรือเปล่า
อุ๊ยเอาไงดีหมายว่าเราเราอยู่เงียบๆตรงนี้สักพักก่อนแล้วกันให้มันแบบว่าว่ายหนีไปเราเราทำตัวเหมือนปะการังทุกคนฮึบ
ผมว่าน่าจะได้รับแปลร่างเป็นฉลามแล้วทุกคน อืมฉลาม นี่ผมเป็นฉลาม
นี่ต้องกลมกลืนกับปะการังนี่ผมฉันเหมือนปะการังจะตายเนี่ยสีแดงกับสีขาวเนี่ยเนี่ยเหมือนปะการังจะตาย
นี่ผมจะดมกลิ่นผมจะดมกลิ่นก่อนด้วยว่าผมจะทำเป็นดมกลิ่น
โอ้ทุกคนโอ้โอ้โอ้ทุกคนทำไม
อืม อืมอืม
นะโมจงไม่เห็นฉันจงไม่เห็นฉัน
อืม
พุทธังบังตา
ดมกลิ่นดมกลิ่นดมกลิ่น
พุทธังบังตา สังฆังบังตา
นี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะขี้ใส่แล้วกันผมจะขี้ใส่แล้วกัน
จงไม่เห็นข้า คนเราคือปะการัง เราคือปะอี ไม่ฉลามไม่ขี้ของเราเนี่ย
จะมีสักกี่คนที่โดนฉลามขี้ใส่
อุ้ยอุ้ยทุกคนแต่ตอนนี้มันมันลอยตรงผิวน้ำงั้นก็แปลว่าถ้าเราค่อยๆกระดึบกระดึบไปเราต้องได้นะสิแต่ว่าเอิ่ม
ก็บอกว่าฟันฟันฉลามเหมือนเลื่อยใช่ปะ ฟันฉลามมันเหมือนเลื่อยมีคนบอกมา
เอิ่มขอทิ้งก่อนแล้วกัน มาทุกคนเราจะค่อยๆว่ายไปค่อยๆกระดึบกระดึบไปเทียนิดนะ
โอเค เราจะเอาเลื่อยมา
ให้เรากลมกลืนกับปะการังโอ้ยเสียงอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะเสียงอะไรอ่ะ เสียงเหมือนมีใครมาตัดใช้เลื่อยแถวนี้เลยอะทุกคนไม่รู้อะแต่เอ้ยแต่อันนี้คืออะไรอะอุ๊ยฉลามอีกแล้วอึบพุทธังบังตาสังฆังบังตาเออเออ ไม่เห็น
<laughs> คือหวานแบบคือหวานกลัวมากเลยนะครับ
ฉันคือปะการังขยับได้ฉันคือปะการังเดินได้ใช่ฉันคือปะการังเออจ้ะ ไม่ใช่หรอกฉันคือปะการังเดินได้ฉันคือปะการังเดินได้ฉันคือปะการังเดินได้ จงไม่เห็นฉัน
เห็นเห็นแล้วแบบเห็นแล้วแบบสงสารอ่ะ
ฉันคือปะการังเดินได้ ทุกคนมันนิ่งเดี๋ยวมันนิ่งเลยเอ้ยแต่อันนี้คืออะไรอ่ะไอ้ขาวๆนี่คืออะไรอ่ะ
<laughs>
ทำไมมันขยับได้อ่ะแล้วทำไมเราลอยเนี่ยเอ้าเอ๊ะเอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนเหมือนมันจะพยายามจะต้อนเราขึ้นหลังมาเลยแต่ว่าอันนี้คืออะไรทุกคนเอิ่ม what is this bro
นางหวานไม่มาด้วยอ่ะมอสบักเหรอ
เอิ่มช่างมันเลยทุกคน เออมันน่าจะไปแล้วแหละทุกคนเฮ้ยงั้นเราก็ต้องรีบไปที่เรือก่อนที่น้ำยา ก่อนที่น้ำยาจะหมดทุกคนเอ๊ะทำไมมันอุ้ยเนี่ยทุกคนมันเหมือนเหมือนมันพยายามจะอุ้มแบบพยายามจะให้เราขี่มันอะไม่ได้ว่ะไม่ได้ไม่ได้ฮึบฮึบรีบเอาของแล้วก็รีบขึ้นฝั่งดีกว่าทุกคน
อ้าวไม่ทันการแล้ว
ว่าแต่มันจะมีไหมเถอะแค่นั้นแหละถ้ามันไม่มีก็คือเรามาเสียเที่ยวอ่ะ
คือมอสชอบบากาทุกคนผมเกลียดมอสนี้
โอ้โหนี่คือใต้เรือนะคะทุกคนไม่มีอะไรเลยเออ ลองลอยขึ้นดิ เออไม่มีอะไรเลยจริงๆอ่ะ แล้วเราลงมาทำไมเนี่ยเสียเวลามากเลยทุกคน
ไม่เสียเวลามากเลย
โอ้อะไรเนี่ยกว่าเราจะแบบมาถึงตรงนี้ได้ต้องหนีฉลามมาตั้งเยอะแล้วเมื่อกี้มันเสียงอะไรวะน่ะ
ฉันฉัน ฉันก็ว่าเหมือนกันนะคนโดนแกล้งฉันก็คิดว่าเธอเสียเวลามาก
เสียงฉลามคำรามเหรอไม่รู้อะทุกคนเอ้ยวันนี้เสียงเหมือน skeleton
ผมจะ drop ระเบิดลงไปนะครับ
เอ๊ะ
ไหนหวานอยู่ไหนเนี่ย
หวานน่าจะคิดเยอะไปทุกคนเอาเป็นว่าเราขึ้นขึ้นข้างบนดีกว่าอึ๊บเอ้ยของก็ไม่มีเสียเวลามากเลยให้ตายเถอะ
อ้าวระเบิดไม่ทำงาน ระเบิดไม่ทำงานในน้ำทุกคน
อึ๊บ อุ้ยเสียงอะไรอะหวานได้ยินเสียงเหมือน skeleton ยิงธนู
หรือว่ามันเป็นระเบิดแบบผมว่าถ้าใช้ผิดอันมันต้องใช้อันนี้
แปลก เออแล้วว่าแต่เราจะไปทางไหนเนี่ยถ้าไปเกาะนั้นก็
เอ้ยทุกคนระเบิดไม่ทำงานในน้ำอ่ะเอ้ยผมว่าวันนี้หวานโชคดีนะเนี่ย
โหต้องว่ายไกลเลยเอ้ยเสียงอะไรอะ ก็ไม่เห็นมีอะไรติดตัวนะเสียง อะไรวะเนี่ย
อุ้มยังอุ้มหวานได้ไหมเนี่ย
ช่างเถอะทุกคนหมายว่าเรากลับเกาะกันเอ๊ะ เอ๊ะอ้าวเดี๋ยวนั้นนี่เราขี่ฉลามได้ไงเนี่ยอ้าวทุกคนเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้โหอะไรโอ้โหเราควรทำตัวไงดีเนี่ย
ในวันนี้เรามาแก้เป็นงูหรือเป็นฉลามกันแน่เนี่ย
เอิมเอิม โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันต้องไม่ใช่อย่างนี้สิ โอ้โห
<laughs> ฉลามเป็นฉลามที่เกรียน
อะไรเนี่ยทุกคน อุตส่าห์นึกว่ามันจะมาดีมาช่วยเราซะอีก
เป็นฉลามเป็นฉลามที่เกรียนนะ
แปลว่าแผนปะการังล้มเหลวทุกคนอุตส่าห์จะทำตัวกลมกลืนกับปะการังซะหน่อย
นี่ผมไปล่าเป็นงูเลยแล้วกันนะครับ
เอาเป็นว่าเก็บอาหารก่อนดีกว่า
งูโต๊ดมาแล้วจ้างูโต๊ด
โอ้ผลนะผลไม้สุกแค่อันเดียวเองทุกคนเอ๊ะเสียงอะไรอะเสียงเหมือนงูเลยอะน่าจะมีงูแถวนี้แหละทุกคนแต่ไม่ต้องกลัวนะทุกคนเพราะว่า
งูโต๊ด เอ้ยไม่ใช่งูโต๊ดสิ <laughs> ท่านจะหวานรู้
งูใน Minecraft เนี่ยมันตัวเล็กมากๆเลยทุกคนไม่ต้องไปกลัวกันนะโอเคจะมาเก็บอาหารกันก่อน
งู โอ้ยโทษทีเดี๋ยวฉันตัวใหญ่นะโทษทีนะ
เอิมผลไม้มีแค่นี้เองอะ
ผมต้องเอาอะไรที่มันเป็นพิษไว้ทุกคนเป็นพิษแบบนี่
พวกนี้ก็ยังไม่สุกอุ้ย เสียงงูอีกแล้วอะ
นี่ก็พิษ
ทุกคนแปลว่าต้องมีงูแถวนี้แน่เลยอะแต่ไม่เป็นไรทุกคนเราไม่กลัวหรอกงูตัวเล็กๆอะฮึบฮึบไหนลองขอหาอาหารเพิ่มซิ
อะไรอันนี้คืออะไร ไอ้หวานคือหวานไม่กลัวงูตัวเล็กใช่ปะ
เอิมเออไม่มีเลยอะเฮ้ย
ได้เลยหวาน
อะไรอะเฮ้ย
อะไรคือเธอเห็นเรา
ทุกคน นั่นมันเฮ้ยทำไมมันตัวใหญ่จังอะขอดูดูใกล้ๆสิ
เฮ้ยนั่นไหนบอกตัวเล็กล่ะ
เฮ้ยนั่นมันงูอนาคอนด้าดิทุกคนอุ้ยมันขยับอุ้ยมันต้องไม่เห็นเราทุกคนแอบแอบฮึบ โอ้ตัวมันเลื้อยมันตัวยาวมากอะเฮ้ยมันมานี่เลยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนมาตรงนี้อะ
หวานกลัวโอ้ทำให้ไม่เห็นแล้วกันอ่ะ
มันมาตรงนี้นะทุกคนอุ้ย
นี่ผมจะขึ้นมานอนนะครับ
อุ้ย ฮึบ
ผมจะขึ้นมานอน
ปลากลัวอุ้ยทุกคนนะ ทุกคนตัวมันใหญ่มาก
หวานกลัวอะไรอ่ะ
ตัวมันใหญ่มาก
ไม่เห็นต้องกลัวเลยเขาเป็น
หนีไปทางไหนดีเนี่ย
งูที่ดีนะ
โอ้ทุกคนตัวมันใหญ่มากเลยอะ
เป็นงูที่ดี
ตัวมันใหญ่มากเลยฮึบฮึบโอ้ทุกคนเขาบอกว่าอนาคอนด้านี่คืองูที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยใช่ไหมถ้าไม่นับแบบอ่างูสมัยก่อนสมัยอยู่ดึกดึกดำบรรพ์แบบสมัยไดโนเสาร์อะไรเงี้ย
นี่ฉันเอานี้ให้เธอนะ
ฮึบ ฮึบ นี่ถึงแกจะเป็นงูตัวใหญ่ขนาดไหนก็ปีนต้นไม้เก่งไม่สู้ฉันหรอเออ
เธอจะหนีฉันไปไหนเนี่ย
what the เฮ้ยได้ไงเนี่ย
นี่อันนี้ไปฉันให้เธอ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มันคือ น้ำ
มันมันกินกระป๋องเข้าไปเหรอทุกคนเหมือนมันขย้อนออกมาหรือเปล่า
ที่ช่วยบรรเทา มันเป็นน้ำที่ช่วยบรรเทาอาการ
มันคืออะไรอ่ะ Daily Energy Drink
ทำให้คุณหายเจ็บคอ
คืออะไรโอ้ยอย่ามาใกล้ฉันนะโอ้ย อ้าวหวานนึกว่ามันคือ Energy Drink ซะอีกโอ้อะไรเนี่ย
มัน <laughs> คือ Energy Drink เวอร์ชันทรมานตัวเอง
โอ้นี่มันหลอกให้เรากินเหรอทุกคนโอ้ไม่น่าไม่น่าโง่เลยเรา
ไม่
โอ้ย
ไม่น่างง
โอ้ยทุกคนเออหวานไม่ชอบงูอ่ะ
ไม่ไม่หวานหวานยังด่าตัวเองนี่
แล้วงูยิ่งงูตัวใหญ่ๆนะยิ่งไม่ชอบเลยอ่ะ
นี่นี่นี่ผมเอาอาหารมาให้นี
โอ้ถ้าเราโดดไปตรงนี้เราต้องตาย่แน่เลยเอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยหนูนี่อย่าบอกนะว่ามันขย้อนหนูออกมาเนี่ย
ใช่แล้วฉันขย้อนมันออกมาไงล่ะ
โอ้ทุกคนโอ้ไอไอยานี่ก็ไม่หมดสักทีโอ้ยโอ้ยทั้งหิวแล้วก็ทั้งเจ็บ
นี่มีบ้องไม้ไผ่ด้วยเอาบ้องไม้ไผ่ไปไหมครับ
โอ้ทุกคนเออมาอยู่บนหัวเราอ่ะเราโดดไปไม่ได้ต้องตายแน่เลยเราเหลือครึ่งหัวใจเองอ่ะอ๊ะ
เอาบ้องไม้ไผ่ไปไหม บ้องไม้ไผ่ นี่เราจะเราจะขย้อนนะครับพวก
อ้าว อะไรคือตอนเราตายเรากินกินกีวีอยู่ทุกคนอะไรวะเนี่ย
เอ้า
เออทุกคนแต่ว่าการตายก็เป็นก็เป็นแบบว่าผลดีนะเป็นข้อดีนะทุกคน
ดีเหรอ
เพราะว่าเราจะสามารถหนีจากงูตรงนั้นได้ไงล่ะ
คิดว่าดีแล้วเหรอ
เฮ้ยทุกคน หวานอุตส่าห์กลัวแทบตายงูตัวใหญ่มากทุกคน
งูตัวนี้สามารถใช้พลังพ่นพิษได้นะ
โอ้ยอนาคอนด้าเนาะทุกคนมันไม่ใช่ตัวเล็กๆเออเฮ้ย
เฮ้ยนี่ก็ตัวนี้ก็น่ากลัวเลยอ้า
นี่มันตามมาทุกคนอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าตามมาอุ้ยอย่าทำอะไรฉันเลยนะ
น่ากลัวจังเลย ไหนหวานอยู่ไหนอ่ะอ๋อนี่ไง
อย่าบอกนะว่ามันหิวอ่ะแต่มันก็เพิ่งกินหนูไปไม่ใช่หรอโอ้ยฉันไม่อร่อยหรอกนะฉันไม่อร่อยสู้หนูหรอกนะโอ้โอ้
หวานอยู่ไหนอ่ะ
ฮึบฮึบนี่นี่แกแค่งูอ่ะแกแกปีนต้นไม้แข่งสู้ฉันไม่ได้หรอกนี่ทุกคนขุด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 เออมาสิ
<laughs>
มาสิโอ้ทุกคนตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ตอนนี้มันปล่อยพลังได้นะ
โอ้ดูตามันดิโอ้ตามันกระพริบด้วย
เดี๋ยวผมจะคายอนแบบอารมณ์แบบเหมือนกินคนเข้าไปแล้วกันแบบคายคายชุดคนเข้ามา
คนตัวใหญ่มากตัวใหญ่ขนาดนี้แปลว่าต้องกินอะไรมาแล้วแน่ๆเลย
แบบคายชุดคนเข้ามา
อะไรเนี่ยเมื่อกี้เหมือนเห็นเหมือนหนังเสือเลยทุกคนอย่าบอกนะว่ามันกินเสือเข้าไปด้วยอ่ะบ้า
ไม่ฉันกินคนแต่ยศเสือเข้าไปต่างหาก
บ้างูนี่นะกินเสือเข้าไปเป็นไปไม่ได้หรอก ทุกคนแต่ว่าเป็นไปได้นะเพราะว่าเพราะว่ามันแบบว่าตัวใหญ่มากๆแบบว่าในชีวิตจริงอ่ะตัวใหญ่มากทุกคนมันน่าจะแบบรัดๆแล้วก็ให้
นี่เดี๋ยวฉันขย้อนคนออกมานี่
ให้ศัตรูตายอะไรเงี้ยเฮ้ย
นี่ขย้อนคนขย้อนคน
เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ยนี่มันกินคนเข้าไปหรอกเหรอ
นี่กินช้าง
โอ้เรานึกว่าที่มันตัวใหญ่เพราะมันกินสัตว์สิจริงๆก็มันกินคน
กินช้างเข้าไป นี่ กินยีราฟ
คุณคนนี้มันกินไปกี่คนแล้วเนี่ย
แล้วกินพริก กินพริก
กินไปสองคนแล้วก็สัตว์อีกมากมายโอ้โห
กินพริก กินพริก
แล้วทำไมมันต้องขย้อนออกมาด้วยอ่ะ
กินเหรียญด้วยอะ
หรือมันกำลังจะตาย
กินเหรียญ
หรือว่ามันรู้สึกไม่สบายท้อง
กินระเบิดกินระเบิด
หวานไม่ค่อยรู้ เลยทุกคนแต่หวานคิดว่าน่าจะพอมันใกล้จะตายหรือว่ามันเฒ่าแก่แล้วหรือเปล่า
อ่ะกินพ่อมดไปด้วยอ่ะกินพ่อมดอ่ะ
ก็เลยขย้อนออกมาเพื่อจะได้สบายตัวอะไรเงี้ยจะได้แบบเคลื่อนไหวได้ดี
นี่เดี๋ยวฉัน
โหทุกคน ลงไปก็ตาย
เดี๋ยวฉันจะอ่าเดี๋ยวจะลอง
เอาไงดีเนี่ย เอิมแล้วถ้าเราไปฆ่ามันล่ะ
เออ เดี๋ยวฉันจะลองเออ
เราจะฆ่ามันไงด้วยมือเปล่าเหรอ
ผมจะลองเออแล้วกันเออเออเป็นแบบเออเป็นเนี้ยครับ
เดี๋ยวจะลองกระโดดลงไปตรงนี้แล้วก็ลองตีมันดูนะทุกคนเอ่ออุ้ยอะไรอ่ะ
นี่
อย่าเอ้ย
นี่คือน้ำน้ำกรด
อะไรอ่ะ นี่คือพิษของมันเหรอ
นี่คือใช่ นี่คือพี่ของฉัน
เฮ้ย คนแต่เขาบอกว่าอนาคอนด้าไม่มีพิษนะแต่หวานว่าเวอร์ชันในเกมเนี่ยน่าจะมีพิษแล้วแหละดูสิ
เวอร์ชันนี้มีพิษครับโอ้ยฉลามอย่างเยอะ
งูเสียงงูก็แห่แห่น่ากลัวมาก อันนี้คืออะไรคือมันกินหนูเข้าไปเหรอหวานได้ยินเสียงปิ๊บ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 อะไรเงี้ย
<laughs>
หรือว่าเป็นเสียงหนูร้อง
เสียงหนู
ทุกคนแต่ว่าพิษมันน่ากลัวมากดูดิอะเอ๊ะเดี๋ยว
เสียง เสียงหนูอ้าว
ตกลงมาได้ไงเนี่ยอ๋อทุกคนแย่แล้วแย่แล้วเราตายแน่เลยโอ๊ยอย่านะถ้ามันพ่นพิษใส่เราก็คือเราตายในรอบเดียวเลยทุกคนฮึบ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 อ่ะ
มันเป็นงูที่มีเสียงร้องเหมือนหนู <laughs>
นี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยทุกคน โอ้ยมันอยู่ใกล้เราแค่เอื้อมมือ
อยู่ใกล้แค่เอื้อมมือ
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือโอ้ทุกคนเอาไงดีเนี่ยเอากระป๋องโยนใส่หัวมันดีกว่านี่แน่ไปซะไปให้พ้นเลยเจ้างูบ้าไปให้พ้นเลยเอ้ยเดี๋ยวนะนั่นคืออะไรอะฮะเดี๋ยวนะนั่นมันพรมพิเศษไม่ใช่เหรอเดี๋ยวทำไมงูอย่างนี้ไม่ถึงมีได้เนี่ยฮะ
<laughs> ก็คงจะตายหรอกเนี่ย
อะไรเออ อ้าวคนมันอ้าว
ไอ้หวานตกแล้วอ่ะ
ฆ่าตัวตายเลยแล้วกันทุกคน หวานยอมตายดีกว่าที่จะให้งูตัวนั้นกิน
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ยทุกคน
ทำไมเธอถึงพูดอย่างนี้
โอ้ยจากที่ไม่สบายอยู่ตอนนี้แบบว่าหวานว่าหวัดหวานน่าจะหนีหนีตายไปแล้วทุกคนเพราะว่าหวัดหวานน่าจะกลัวงูนะตอนนี้แบบว่าเสียงแบบไม่ไหวจริงๆแต่ก็แต่ก็แบบก็ยังกรีดการ์ดได้ทุกคน
เดี๋ยวงูนี่จะนั่งคอปเตอร์มานะครับ
โอเค
ผมจะนั่งคอปเตอร์มา
หลังจากที่เราตายนะคะทุกคนโอ้ยแล้วก็มาเกิดที่ที่ใหม่ที่ไม่ใช่ที่เดิมแต่ก็ถือว่าดีเหมือนกันทุกคน
วางยังไงอ่ะ
อุ๊ยเอางี้ดีกว่าหวานจะอยู่กับพวกหมีดีกว่า
ผู้หมี
นี่โอ้ยโอ้ยเจ็บเลยเจ็บเลย
หวานจะอยู่กับหมีอะหวาน
อยู่พวกหมีพวกหมีจะต้องช่วยหวานได้แน่เลยเพราะว่ามันมีสามตัวสามลุมหนึ่งยังไงก็ต้องชนะอยู่แล้วทุกคนมาสิแกมาสิเอ้ยนั่นคืออะไรอ่ะเอ้ยนั่นมันเฮลิคอปเตอร์เดี๋ยวนะ เดี๋ยวงูขี่เฮลิคอปเตอร์เนี่ยมันเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหมีช่วยด้วยเจ้าหมีช่วยด้วยเดี๋ยวโอ้ทุกคนมันพ่นพิษใส่ดูดิ โอ้ เดี๋ยวนะ ไว้ว่างูตัวนี้มันชักจะไฮเทคเกินไปแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อุ้ยมันคือเม็ดอะไรอ่ะ
นี่มันนี่มันคืองูจากต่างดาวเว้ย
เม็ดเขียวๆเหมือนมันกำลังรวมพลังอะไรสักอย่างทุกคนหนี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 โอ้ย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 
นี่มันงูจากต่างดาว งูจากต่างดาว
โหทุกคนไม่ไหวแล้วเสียงมันดังมากๆอ่ะหวานไม่เชื่อหรอกหวานขอกลับไปดูอีกทีสิมันแบบเหมือนมัน เหมือนมันอุ้ยงูอยู่ตรงนั้นเราจะอ้อมไปทางนี้ทุกคนฮึบฮึบ
ว่าจะไปไหนอะทุกคน
ฮึบ โอ้โห โอ้ทุกคนหวานว่าวันนี้ไงก็ไม่รอดแหละเพราะยังไงมันก็จะตามมาอยู่ดีงั้นก็ งั้นก็เฮ้ยจะไปแล้วนะเจ้างูอย่าได้เจอกันอีกเลยไม่ว่าชาตินี้หรือชาติไหนทุกคนสละเอ๊ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะการแกมาตรงนี้ได้ไงเนี่ยไหนว่ามันเป็นงูไงคือแกมาแกล้งเขาใช่ไหมเนี่ย
ก็หลังจากนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยครับผม
โอ้นี่แกมาแกล้งเขาใช่ไหมเนี่ยการแกกลับมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะกลับมานี่เดี๋ยวนี้